สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2568 ค่ะมื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สายตัดค่ะ จะพาท่านผู้ชมมาติดตามรับชมแนวทาง สูตรทำเงินงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ มาตะเล็กวิ่งเนาะค่ะ ปู่ให้วิ่ง 2 นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บอเขานะคะคุณผู้ชมมา 52 เอาเมื่อนี้มาติดตามรับชมกันใหม่เนาะค่ะว่าสูตรทำเงิน ปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะคะจะเน้นจะเด่นให้ตัวใดเพื่อเป็นแนวทางเพื่อมักเพื่อชอบเนาะค่ะ
กราบนมัสการครับปู
การนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2568 นะพี่น้อง ช่วงบ่ายจะค่ำแล้วท่านผู้ชมนะครับ เดินทางมาหาปูนะครับ สูตรทำเงิน งวดที่ผ่านมานี่พี่น้อง นะครับ ปูให้เด่น2 2หลักหน่วย แต่ว่าในสูตรบ่มีหาพี่น้องเลขเด่นเลขวิ่งก็ถือว่าแม่น เน้นตัวไหนมาตัวนั้นนะปูให้เด่น2ท่านผู้ชมจับให้2หลักหน่วยจับคู่ไม่เข้า นะครับเลขเด่นเลขวิ่งถือว่าแม่น แล้วก็สูตรที่ปูให้พี่น้องอันนี้สูตรที่ปูให้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเด่นบน5หา2ตรงๆให้ล่างไปบน นะครับปูให้ตองวดแล้วเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะสรุปให้นำได้อพี่น้องเด้อนะครับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 มาหาปูปูให้แล้วนะครับมื้อนี้เดี๋ยว ให้ FC มาเบิ่งนะครับสูตรทำเงินนะครับ
จะกลับมาเดินบ่
นะครับเด่นถือว่าเดินดีอยู่เนาะปูเนาะเลขวิ่งเนาะปู
16เนาะ
ครับผม
โอ้โห6 8 2เนาะ
ครับผม
3 4 5 6 7 8 9 0 1 2เด่นได้แล้วเลขตาราง
เลขในตารางได้แล้วเนาะปู5 6 7โอ้คือจะได้ตกเก่านะปูบัดนี้ นะครับ สูตรทำเงินได้พี่น้องเด้อปูสายตัด
สูตรกันเบิ่งคู่กันหน่อย
เลขตาราง5 6 7นะปูเนาะ นะครับ สูตรกันง่ายๆได้พี่น้องเด้อนี่ครับหลักหน่วยนะครับออกงวดที่เราออก852ปูเก่า2ตั้ง นะครับ ในเลขในตาราง5 6 7
เด่น
0 1 2 เด่น6กับ7ปะปู วิ่ง6กับ7ได้พี่น้องเด้อ นะครับ
จับคู่ 50 51 52
ครับ
60 61 62 70 71 72 วันนี้เดินเนี่ยตัด
อันใดก็ปู
ขอเดินต่อเนาะ
ก็คือได้ตัวเก่าหลักหาใน50 51 52นะพี่น้องเด้อ หลัก6 60 61 62หลัก0 70 71 72วิ่งที่6เลยบ่ปู
เด่น
ปูเน้นตัวใดมากตัวนั้นได้อพี่น้องเด้อนับเลขเด่นเลขวิ่งเนี่ย
ตัดอย่างเดียว
คือจะเหลือตัวเก่านะปูเหลือหลัก 6บ่
ไหน ตัด
โอ้50ตัด
ตัด
52ตัด โอ้
เบิ่งสูตรนำกันกัน
สูตรตรงกันไม่ออกป่ะคะปู
สูตรตรงกันก็ออกได้ <laughs>
ออกได้
ออกยาก
โอ้50หาหลัก7นี่ตัดเลยบ่ปู70 71 72
เจ็ดบ่มาไหม
50นี่ตัวเก้าตัดบ่ปู52ตัด อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อตัดตัวไหนมาตัวนั้นเด้อพี่น้องปูก็ตัดให้มันเหลือหน่อยซื่อ แต่ว่าถ้ามักก็ติดไว้เนาะปูเนาะ ถ้ามักก็ติดไว้พี่น้องนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อ FC พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน
ตัด วงแค่นี้
โอ้
วงแค่นี้
ครับ
กันแค่นี้
กับหาหนึ่งบ่ปูอีกตัวหนึ่งตัวกันตัวร่อง วง61
เหลือสามหาง
วง61ตัวรอง60กับ51 62นี่ตัดอีกบ่ปู
ตัด
โอ
สูตร
้
ตรงกันมาเด้51บ่ตัดบ่กล้าตัด
หาหนึ่งนี่บ่กล้าตัดเลย
<laughs>
แต่ว่าตรงกันอยู่ที่หาหนึ่งปู
ตัวนี้เลขกระแสดี
เอาเลขมักปูพี่น้องเป็น
อืม
เลขปูมักได้พี่น้องได้หาหนึ่งนี่เป็นเลขที่ปูมักปูเลยบ่ตัด
มักสองตัวนี่แหละ
มักหาหนึ่งกับ61เอาท่านผู้ชม นะครับ สูตรทำเงินนะครับปู่สายตัดนะพี่น้องเดินดีเด้อนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเอาพี่น้องบ้าวเทาเขียนตัวใหญ่ให้ FC นี่ท่านผู้ชม นะครับสูตรทำเงินปู่สายตัด 16 สิงหาคม 2568 นะครับผมงวดที่ผ่านมาปูให้เด่น2นะครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับมา2นี่ครับแต่ว่าในตารางบ่มีหา นะครับงวดนี้นะครับผมในตารางหา6 7 0 1 2ถ้าบ่มักตัวที่ปูจับให้เขาจับเอาสิก็ได้ได้พี่น้องได้0 1 0 2 5 6 5 7 ได้ นะครับจับได้เคยมา3ตัวกับมีก็เคยมา เลขเด่นเลขวิ่งปูเน้น6ร่อง7ท่านผู้ชมแต่ว่าหลัก7นี่ บ่แน่ที่พี่น้องปูตัดมาได้ได้พี่น้องเด้อตัดตัวไหนมาตัวนั้น นะครับหลัก6กับ หลัก5นะพี่น้องนะ ปูจับตามสูตรกับ50 51 52หลัก6 60 61 62นะครับหลัก7 70 71 72นะครับปูเด่นที่หลัก6นะครับ เน้นคักๆเม็ดเดียวคือ61นะครับตัวร่องคือ60 51นี่เป็นเลขมักปูบตัดพี่น้องปูมัก2คู่คือ51กับ61เน้นคักๆ61นะครับหลัก7 70 71 72ผู้ใดมักติดไว้ได้พี่น้องเด้อ นะครับอย่าลืมตัดตัวไหนออกตัวนั้น นะครับ เอา แล้วบ่าวเฒ่าลงชุดนี้ ชุดบนชุดล่างพี่น้อง นี่เห็นบ่ 51 มาแตาใสคือปูคือบ่ตัดนี่ครับ ปูเน้นนะครับ ตรงกับชุดล่างที่ปูให้ 51 นะครับ อันนี้สูตรบนล่าง งวดที่แล้วนี่สูตรบนล่าง 52 ตรงๆ ให้ล่างไปบน บนปูเด่น 5 นะครับ สูตรนี้ได้พี่น้องแคปหน้าจอ อันนี้เป็นสูตรบนล่างที่ปูให้ ที่ให้ต่องวดนะครับ ปูสายตัด นี่พี่น้อง ให้ FC เบิ่งนะครับ งวดที่แล้วนี่ 52 ตรงๆ แต่ว่าให้ล่างไปบนนะครับ งวดนี้ชุดบนปูมี 86 87 96 97 นะครับ เด่นชนกันที่ 6 นะครับ ชุดล่าง 2 กับ 7 นะครับ 2 กับ 7 หลัก 2 มี 12 กับ 23 แต่ว่านี่เป็นเลขมักพี่น้อง 50 กับ 56 นี่ปูจับมาให้ ปูไปเน้น 51 เอ้ย 51 กับ 56 พี่น้อง ปูเน้น 51 หลัก 2 23 กับ 12 อันนี้ลงให้ FC ได้เห็นได้เบิ่งนำพี่น้องนะครับผม เอา อันนี้สูตรทำเงินนะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ สูตรทำเงินนะครับ หาได้โชคให้ได้หมาน เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆ นะครับ อันนี้ตามสูตรปูจะได้ 9 คู่นะครับ หลัก 5 50 51 52 หลัก 6 60 61 62 หลัก 7 70 71 72 หลัก 7 นี่ปูตัด หลัก 6 ปูตัด 62 หลัก 5 ตัด 50 กับ 52 บ่แน่ได้มาตัวเก่าได้นะครับ แคปหน้าจอพี่น้อง ปูเน้นคักๆ วงให้เม็ดเดียวคือ 61 นะครับ ร่องคือ 60 กับ 51 พี่น้อง 51 นี่เป็นเลขมักปูได้อพี่น้องเด้อ 51 นี่ แคปหน้าจอ 51 นี่มักเลยบ่ปู
มักเลย
โอ้ 51 นี่ชอบส่วนตัวปูว่า นะครับ หาไว้ได้อพี่น้องเด้อ 51 กับ 61 60 หลักศูนย์ก็มี 50 60 70 ถ้าผู้ใดมักหลักศูนย์ 50 นี่ตัดออกแล้วเนาะปู
ตัดแล้ว
จะบ่ออกอีกบ่เลขประจำบ่าวเฒ่านี่ปู
บ่แน่
มาได้เนาะปูเนาะ
มาได้
นะครับ แต่ว่ามักคักๆ นี่ 51 ติปู
มักคักๆ 51
ปูมักคักๆ 51 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ กับ 61 แต่ว่าสูตรนี้ปูวงให้ 61 เอานะครับท่านผู้ชม หาโชคหาหมานเด้อพี่น้องเด้อ มาหาปูกับพอดีช่วงค่ำแล้วพี่น้องนะครับ ช่วงค่ำแล้วบ่าวเฒ่าก็จะได้เดินทาง พี่น้องเดินทางกลับนะผม วันนี้วันพระพี่น้อง ไปเอาดอกไม้พวงมาลัยนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปูครับผม
สาธุ สาธุ
ครับ สาธุพี่น้องนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสู่คู่สู่คนนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ ให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ให้โชคให้หมานนำปู่เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ